ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วง แลงๆครับพี่น้องกำลัง มารอปูสาดนะครับ มารอปูสาดนะครับ สุดยอดนะครับ พี่น้องมาถาปูสาดแต่ว่าให้รอ รถอันนี้ก่อน โอ้โอ้ลั่งว่าหั่น เพิ่นเอาก้อนหินทับไว้นำเนาะมันเลยก็เลยอั่น ยอดเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิวทิวทัศน์ โอ้น้ำต้มกระดูก หอมมากเลยอ่ะ โอ้ เวทีขึ้นทางใดทางพี้บ่ แล่นลงพี้บ่ โอ้ จัดใช้มื้อแลง
ผู้เดียวลงพักหมดแล้ว
อืม
บ่ไกลนี่ใกล้ๆสองสามร้อยเมตรนี่
บ่
เข้าไปคือบ่เห็นปักหมุดปักมิดหยังจักเที่ยเดี๋ยวนี้
เอาเข้าไปครับแอดมินปักให้ได้ไอเบนปักให้
โอ้ยบ่เปคือเจ้า
ก็แล้วแต่เหรอ
เจ้ากับปักให้แหน่ <laughs> การใช้เอนเตอร์เทนเมนต์ เหลืออีกจักคิวงานยี่สิบคิวงาน
สิไปจัดทางหนองคายอยู่
<laughs> ริมโขงนะเอาริมโขงนะเออเอาริมโขงจังหน่อย
เรียนริมโขง จัดทางริมโขงอยู่
เอาไปสองวงเลย
สามวง
สามวงอ่ะ
เนี่ย
<laughs> เออเออเออเอาไป
สามวงเลย
วงมีกระแสเนาะก็ต้องไป้ได้
โอ ย เล่นพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยประชันกันไผอยากเบิ่งอะไรก็เบิ่งเลยผู้ใดเบิ่งอันนั้นหลายถือว่าพันบ่ถือว่าชนะเลิศ
มือเดียว เออ เออ เขาสิไปอยู่บ่ฮึ
ไปพูด
ครับ
สวัสดีครับคุณกานต์ชัย
สวัสดีครับผมสุดยอดเลย พี่ยาว นั่งใส่
แค่เท่านี้แล้ว
ยาวเด้
นะคือกัน
นั่งนับกันนั่งนับกัน อุ้ย
ไม่ว่าแล้วไปกินข้าวดีกว่า
กินน้ำแข็งใส่ มันห่อนไร
แซ่บบ่
อร่อยมาก เนาะปามนานเนาะ
ว่ามันจะอยากลงเชียงไทย
อืม
น้ำแข็งใส่
อร่อยเนาะเจ้าของกินอยู่ผู้เดียวมาถามกันเลย
จักบาท
โอ้พ่อแก้วละร้อยดอกจักบาทบัดซื้อที่น่ะ
แม่ สิบ้าไปซื้อที่ พอมื้ออื่นเนี่ย
ผู้อื่นบ่ให้ไปน้ำแหน่
สิเมารถพอน้ำคันหนึ่ง
เออไปไป
<laughs>
ใส่เงินบ่
แม่นใช้เงินรถพ่อนี่ต้อง
กุญแจเด้
รถพ่อนี่ต้องแบบกันกระสุน
เอ๊ะ ขายโฟมได้อะ
แมนขายพวกไหนซื้อที่
<laughs>
ขายโฟมได้อยู่ที่ที่น่ะ
สองรอบ ซื้อที่สองรอบแล้วจ้ะ
ขายโฟมเนี่ยนะ
ขายโฟมครับ เจ้าขายของเจ้าบ่ได้หยังดอกนี่เขาขายโฟมซื้อๆน่ะ เงิดบ่ อันนี้สิบสองไร่ที่ไปซื้อนี่ ขายโฟมนี่ สิบสองไร่
บางเดือนบางเดือนก้อนนี่ไปซื้อ
เอาไว้ยังจังบ่จุดบังไฟอย่างเดียวเลย
แล้วว่าอย่างเดี๋ยวผมบอกมันจะพามาเก็บค่าสถานที่
ฮะ แล้วก็ให้แล้วเนาะ สิบ
ภาษา ภาษาสำเนียง
ปู๊ดภาษาซ้ำเงิน
เตะอะไรก็ได้
กัดกอดกัดกอดกันออดแอดออดแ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 อด
อื ม บุญช่วยค้าข้าวมาแล้วนั่น โอ้รถบุญช่วยค้าข้าวผลิตและจำหน่ายข้าว
มาส่งเขามาลำบ่
ห่อนจะใช้กระห่อนโอ้ย แมงวันก็หลายหลาย
แม่งมีค่ะ
ถ่ายคลิปว่าหันประกาศถ่ายว่าอยู่แหลม
หาอายเจ้าเงินหลาย
เอาทัพพี่ขึ้นแน่
ไปไงใช่
แมงวัน
ป่าน้อยไปมาเพียอยู่นี่สองจอบผมว่า
พี่ได้กระทะได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้พูด
ทางแมงวัน
ปลาน้อยสามสิบ
กัดแต่ไปยืมเงินนะหาหน่อย
บางหนึ่งคือว่า อันนี้การกันออดออดออด
เปียกแกนข้างเปียก
บ่มี หักกันจะมายืมเงินกัน หักกันแพ่งกันจะมายืมเงินกันเสียใจจ้ะ
เอาเขาโอนมาแล้วเดี๋ยวไป
ยามใดก็สิโอน ปัดข่อยสิบ่ฮู้
เงิน
ออกไปก่อนสิเงินเธอก็ออกไปก่อน
เบิดแล้วไปซื้อกับเขาเบิดแล้ว
ไม่มีหมดหรอก
อันเบิดแล้วมิแต่ตังเหรียญเขาบ่เอา
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นะ